เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางจารุวรรณ พูลสวัสดิ์ รองปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย ณ อาคารโดม เจ็ดสิบ ปี วิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี